สวัสดีครับ มือนี้อยู่กับช่องอีจืน Channel ครับ มือนี้มากับพ่อใหญ่ยาวครับ ไม้ไม้ครับ
ไม้ไม้ครับผม ไปมาหลายไม้แล้วเมื่อเช้านี้มันบ่คือจักเที่ย
ไม้ไม้ครับ บรรยากาศก็ให้อยู่ครับ ฝนก็พอไปปล่อยนี่ละฝนตกอีกแล้วครับ มือนี้ มาลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับ เป็นยังไงครับ มายกยอครับ ได้ปลาคอครับบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
จอยครับปลาดาบ
พอยาวเก่าศอก ถือเบ็ดมานำครับมือนี้ปลาย่อบ่ได้ครับ กินปลาเบ็ดไปก่อนครับ
ปลาดาบตัวนี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ยกดูได้ดูครับ เปลี่ยนหมายมาสามมองแล้วครับ ดินบ่ครับ ดินแนวแนวดินอยู่ ปลาหน่อยทั่วเขา เขาแล้วครับ ฟังนี้ครับ ท้ายบ่ท่านครับ ปลายังนี่
ปลาสลิด
ปลาสลิด อร่อยทุกบ่อ ทั้งสองตัวเลยครับ ที่ไหนเราพ่อเงี้ยเงาบ่ธรรมดาครับลุดลุดอุ้ย เกือบบ่ได้หยัง เอาซอครับ โตหนึ่งครับ ปลาหมอเข็ง ปลาหมอเข็ง ปลาหมอเทศใหญ่อยู่เด้เนาะใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ยกดูได้ดูครับ แมว เขาบ่ครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับ อู้ อืม หมักยังไง <laughs> ช็อกเกอร์
ปลานิลนี่กูเนี่ยก็บ่ได้
ผิดหวังอีกแล้วข่อยพ่อช็อกเกอร์ปอดใหญ่ด้วยนะ ยังไงครับเอาปะครับ
เอาบ่ครับ
มันธรรมดา เอาหันมาจับปลาเค็งมา
ไว้มันบ่
ยกดูเลยดูครับอู้ อู้มาแล้วครับอู้ปลาคอปลาคอ ปลาคอ
เดี๋ยวตักครับเดี๋ยวตัก
ได้ปลาคอครับ อู้มาธรรมดาอู้อ้วนท้วมสมบูรณ์ ใหญ่อยู่เลยครับ เขาปะครับอู้ เขาอีกแล้วครับ มาธรรมดาอู้ปลาสลิดหลายเนาะ ปลาสลิดอร่อยทุกบ่อเออเออของก้อย
อันของคอยนี่ขอได้บ่ของคอยนี่
กันพลาด <laughs> กันพลาด
ไปไป
อือ
จื้นชาแนลของคอยครับ
ก็ค่อย ยกดูได้ดูครับ ขอสอกทำงานแล้วครับมือนี้
ถ่ายทันแหน่บ่ทันแหน่เนาะครับเนาะ บ่ได้ว่ากันดอกเนาะครับเนาะ
อืมคือเป็นยังสั้นละบัดเนี่ย
อั่น เทิงถ่ายเทิงยกครับ
วันหยุดครับ บ่ไปไสครับยกตะย่อครับ เปลี่ยนไม้มาสามสี่หมองแล้วครับ บ่ค่อยจะประสบความสำเร็จเลยครับมือนี้ โอ้ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับ เลยขี้ต้มปนมือแรงครับปลาเข็ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อลุดลุด เกือบข่อยถือพญายาให้ ได้ยีแล้วครับข่อยมาทายบ่ได้หยังเลยครับ เพราะข่อยหันหลังให้เท่านั้นแหละครับอู้ นี่แต่ปลาเข็งครับมือนี้ ปลานิลบ่ได้เนี่ย ได้เต่าอีกแล้วครับ หมานเต่าอีหลีครับ เต่าครับเต่า
จังไรเอา
เต่าครับ ดู เต่าครับเต่า นี่เต่า ไปไปไป ลูกเต่าครับมือนี่โมเมน โอ้มีหอยกระปิงจับมันน่ะ
นี่เบิด เอา
นี่ยังล่ะ
ลมพัดหางเลยบุรตีไปเลย้
โอ
ตึกรถ
มาเป็นได้ไงวะ ยกดูได้ดูครับ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาคอครับ โอ้ พ่อใหญ่เง่ามันตาปลาคอ ตกไข่ตกน้ำปลาคอครับ นี่ปลาคอครับ ยกดูได้ดูครับยกดูเมื่อยดูอู้ดิ้น หลุดออกไปแล้ว หลุดไปแล้วครับ ยกแตะมือเศร้านี่ครับ
ยังล่ะ
เลี้ยงแล้วครับ
ปลาตำขนาดมึงหนุ่มเยอะๆเลยวะ ปลาตำคาสะดุ้ง
ยกบังดู เจ้าตัวข่อยยกบ่ ปลาตองเอ้ยนี่น่ะ เป็นยังไงครับ เงียบแล้วครับ มือนี้บ่หมานครับสรุปแล้วบ่ค่อยหมานครับมือนี้ โอนต้นบ่ครับ โอ้ ผลสำรวจบอกว่าฝนตกครับ ก็ที่ได้เวลาถอยแล้วครับ มาแตะเช้าแล้ว โอ้ โดด โดดลุด หน่อยครับ มือนี้ครับ ผลงานมือนี้ครับ ผลงานมือนี้ครับได้ปลาคอน้ำครับมือนี้ ได้ปลาหลายอยู่ครับ ฝากไว้ติดตามมันเด้อครับเด้อ บ่รู้ว่ามือหน้าสิไปไสหรือสิไปไม้เก่าก็บ่ฮู้ครับ ขอบคุณครับ